กลับมาในช่วงนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะตอนประมาณสัก6 โมงเย็น
มีอะไรฮะ
มีเหตุเพลิงไหม้นะฮะ หลังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด แถวดินแดงอ่ะ
อืม โอ้
อ๋อ
โห
สมมุติว่าเรามาจากเส้นวิภาวดีใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเราจะเลี้ยวขวาไปอนุสาวรีย์
อืม
เลี้ยวขวาไปอนุสาวรีย์
ใช่ใช่ ก็คือพบ ทางด้าน
แล้วปปส.จะอยู่ขวามือ
อะไรนะ จะอยู่ขวามือ
ไหม้เนี่ยมันไหม้ในซอยนี้ ซอยบุญอยู่กับซอยบุญชูศรี
หลังปปส.อีกทีหนึ่ง
หลังปปส.อีกทีหนึ่งนะ
นี่ฮะ
ก็ปรากฏว่าด้านหลังเนี่ยท้ายซอยเนี่ย มีพื้นที่ประมาณสัก5 ไร่แล้วก็บ้านไม้ปลูกติดกัน80 ถึง 100 หลังคาเรือนนะฮะปลูกติดกันมาก
อืม
ปรากฏว่าเกิดเพลิงไหม้นะครับ แล้วก็ รถดับเพลิงเนี่ยเข้าไปยากเพราะซอยมันแคบ ซอยเนี่ยแคบมากนะฮะ การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบากประกอบกับเป็นบ้านไม้ปลูกติดกัน
อืม
เพลิงก็ไหม้อย่างเร็วเลยนะครับ
อืม
ครับ
ใช้เวลาควบคุมเพลิงประมาณสัก1 ชั่วโมง โอ้โหการจราจรแถวนั้นติดขัดมากแล้วเขาก็กลัวว่ามันจะลามไง แถวนั้นมันมีพวกแฟลตมีอพาร์ตเมนต์ด้วยนะ
อืม
อืม
ที่สุดแล้วเนี่ยนะ บ้านเรือนถูกไหม้ไป 30-40 หลัง มีคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย2 คนนะฮะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เป็นทหารคนหนึ่งทหารไปช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
อืม
สาเหตุนั้นเนี่ยนะฮะกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องมีการตั้งจุดให้ความช่วยเหลือคนในชุมชนนะครับ นี่ฮะเพราะว่าไหม้ไปหลายหลัง
ใช่ฮะ
อืม
เป็นชุมชนหนาแน่นนะเนาะ โอ้รถก็ติดแย่เลยวันนี้
โอ้โฮ
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะ
เป็นชั่วโมง
พอไฟไหม้เนี่ยมันก็ใกล้ๆพลบค่ำ
ครับ
เออ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องตัดไฟด้วยนะ
เออ
โอ้โหคนแถวนั้นก็บอกมันน่ากลัว
อืม
อืม
ตัดไฟมืดหมดเลย
อืม ผมมี อาชีพในฝันของเด็กไทยนะฮะ
ครับ
เพราะว่าวันเสาร์นี้ก็จะเป็นวันเด็กแล้วนะครับทางกลุ่มบริษัทอาเดโกประเทศไทยเขาก็เปิดเผยผลสำรวจหัวข้ออาชีพที่เด็กๆอยากจะเป็นนะฮะก็ทำมาทุกปีนะครับแล้วก็เป็นไปตามคาดหรือเปล่าไม่แน่ใจอาชีพที่เด็กตอบนะเด็กเนี่ยก็คือ7 ถึง 14 ปีนะครับตอบกันมากที่สุดเลยก็คืออยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอ
อ๋อ
นี่ฮะเป็นแพทย์นะฮะอยากเป็นหมอนะครับ
ครับ
เหตุผลก็คือก็ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะฮะอยากจะช่วยรักษาคนไข้ อยากจะช่วยสมาชิกในครอบครัว
อืม
อืม
นี่ก็เป็นหมอซะเลยนะฮะ
อา รายได้ดีด้วยหรือเปล่า
ซึ่งก็ ใช่เป็น4 ปีซ้อนแล้วนะฮะ
อืม
นี่นะครับ
วิศวกรอันดับ2ตำรวจอันดับ3นักธุรกิจอันดับ4
ครูเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆนี่ตกไปที่5นะครับตกไปที่5นะครับซึ่ง ก็สอบถามเด็กๆนั้นก็ เด็กก็คือถามว่าอยากเป็นอะไรแล้วต้องถามเหตุผลด้วย
ครับ
ครับ
นะมีเด็กบางคนก็เด็กเนาะก็ถามว่าเนี่ยหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากเป็นตำรวจทำไมถึงอยากเป็นตำรวจล่ะลูกก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับ
อ้าว
นี่นะฮะ
ไม่ใช่จะจับผู้ร้ายเหรอ
ใช่เด็กบางคนก็บอกว่าอยากจะเป็นนักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อ่ะทำไมอะลูก
เออ
ก็จะได้เขียนโปรแกรมเกมสนุกๆให้ตัวเองเล่น
อ๋อ
อืม
นี่ฮะ ก็เป็นเหตุผลของเด็กๆนะฮะ
ครับ
ก็ถามกันมา
อาชีพในฝันนี่สมัยคุณกนกเด็กๆนี่มีติดอยู่ในนี้บ้างไหมทหารตำรวจหมออะไรเงี้ย
โอ้ไม่เลยไม่เลยผม ถามผมเนี่ยผมบอกเลยว่าเอ้ยเด็กชายกนกอยากเป็นโตขึ้นอยากเป็นอะไรอยาก มีพ่อมีแม่เป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนดีผู้รู้เรื่อง
โอ้
ตอนเด็ก
เกี่ยวไหม
อย่างนั้นเลยเหรอ
พูดแบบนี้
ใช่ ใช่
ออกลายตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ใช่ถามว่าเนี่ยอยากเป็นอะไรบอกอยากเป็นอะไรไม่สำคัญหรอกแต่ว่าพ่อแม่ต้องทำตัวดี
เออ
อยากมีพ่อแม่เป็นนายกรัฐมนตรี
ให้พ่อแม่ทำตัวดี
ที่ดี และผู้รู้เรื่อง
อืม
เพราะไม่งั้นเราจะทุกข์มากถ้าเกิดจะมาถ้าเกิดคนเป็นพ่อเป็นแม่เราไปทำอะไรไม่ดีแล้วแบบ
สอง ครับ
ที่เขาชอบพูดกันโอ๊ยลูกไปโรงเรียนเดี๋ยวถูกเพื่อนล้อ
อืม
ผมก็ไม่อยากจะถูกเพื่อนล้อไง
อื
อ๋อ
ฉะนั้นก็คือผมอยากเป็นอะไรไม่สำคัญเท่ากับพ่อแม่ผมต้องเป็นคนดี
ม
นั่น
เออ
ไม่ใช่ให้คนมาว่าได้ว่าโอ้ พ่อไปนู่นแม่ไปนี่
อืม เวลาเขาว่าเนี่ยเขาว่าถึงลูกเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
กลัวคือกลัวถูกเพื่อนล้อ
อ๋อ
อืม
เรื่องใหญ่
ตอบได้ดีมาก ตอบได้ดีมากตั้งแต่เด็ก
บรรจงไม่น่าถามเลยเนี่ยบรรจงอยากเป็นอะไรบรรจงอยากเป็นอะไรอาชีพในฝัน
แหม
ๆอยากเป็นอะไร
นึกไม่ออก
อยากเป็น นักมวยปล้ำ
ปั้มอะไร
ฮะนักมวยปล้ำกีฬา
แหม
อยากเป็นนักกีฬาเปล่า
หุ่นมันให้ที่ไหนแล้ว
ฮะอยากเป็นนักกีฬาเปล่า
ไม่ได้อยากเลยไม่ได้อยู่ในสมองเลยนักกีฬาเนี่ย
อยากเป็นนักซิ่งเปล่า
ไม่ได้อยาก
เหรอทีละอยากเป็นอะไรอ่ะทีละถ้าถามว่าอาชีพในฝันถามตอนเด็กๆสมมติเป็นเด็กๆตอบว่าไง
ตอนเด็กๆอ่ะ ตอนเด็กๆอยากเป็นตำรวจ
อยากเป็นตำรวจเพราะว่าอะไรเครื่องแบบเครื่องแบบ
ไม่รู้เดี๋ยวเท่ เท่ดี แต่พอโตขึ้นไม่เป็นแล้วดีกว่า เปลี่ยนใจละ
<laughs> เยอะนะอยากเป็นตำรวจอยากเป็นครูเนี่ยเยอะมาก
เยอะ ตำรวจทหารครู สมัยก่อนนะจะเยอะมาก
เยอะมาก เยอะมาก
เดี๋ยวนี้หมอ
หมอ เด็กหลายคนอยากเป็นหมอนะ
อืมแต่ถ้าเด็กตอบว่าอยากให้พ่อแม่เป็นคนดีเนี่ย
นี่นะฮะ
มันจะ
ใช่
น้องๆหนูๆทำแบบนี้ทำแบบลุงเขาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่โอ้แบบสุดยอดเลยอะ
เขาถามว่าอาชีพในฝันแหม
ก็ไม่สำคัญก็จะตอบแบบนี้ ไม่สนใจอ่ะก็จะตอบแบบนี้
อืม
กลัวถูกเพื่อนล้ออ่ะ
ครับครับ
พ่อแม่ต้องทำตัวดีๆนะ เออ เอา
ตอบแบบเหนือเมฆจริงๆ
โจมีอะไร เอาอีกแล้วไอ้นี่ก็ไม่จบ
ไอ้ วนเวียนอยู่นั่น
ไปเหนือไม่เขาไม่ชี้แจง
อ่ะ พูดถึงเรื่องเด็กนะฮะมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ปทุมธานีนะครับวันนี้ มีเด็กนักเรียนเนี่ย ไปสะดุดล้มแล้วก็ถูกเหล็กเนี่ยเสียบเข้าที่บริเวณหัวเข่าจนได้รับบาดเจ็บนะครับในโรงเรียนเทศบาลเมืองปทุมธานีนะครับ นี่ฮะ เด็กที่ได้รับบาดเจ็บชื่อเด็กชายพิริยาคล้ายสุรินทร์อายุ13ปีนักเรียนชั้นม.1 นะครับก็ นอนร้องขอความช่วยเหลือด้วยความเจ็บปวดนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงตอนที่ยังไม่ส่งโรงพยาบาลนี่นะครับเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กเส้น ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างท่อระบายน้ำเนี่ยเสียบเข้าที่บริเวณหัวเข่าแล้วก็ ที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายเนี่ยมีร่องรอยถูกเหล็กเส้นถากเป็นแนวยาวนะครับเจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องตัดถ่างเนี่ย ไปตัดเหล็กเส้นออกแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลปทุมธานีเพื่อผ่าตัดเอาเหล็กเส้นที่เสียบคาอยู่ที่หัวเข่าเนี่ยออกนะครับเพื่อนที่เรียนอยู่ชั้นเดียวกันบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังรอเข้าแถวเคารพธงชาติกำลังจะเข้าเรียนตามปกติเด็กชายพิริยาเดินมาหาแล้วก็กำลังจะนั่งที่เก้าอี้หินอ่อนเพื่อรอเคารพธงชาติระหว่างที่กำลังนั่งลงไปเกิดไปสะดุดกับเก้าอี้ทำให้ตัวเองเนี่ยล้มลงไปแล้วก็พลัดตกลงไปที่ปากท่อระบายน้ำที่มีเหล็กเส้น ซึ่งเป็นเหล็กแหลมเนี่ยอยู่รอบปากท่อนะครับ
อืม
เหล็กเนี่ยถากหน้าอกไปแต่ว่าขาซ้ายเนี่ย ไปทะลุเอาโดนเหล็กพอดีบริเวณใต้หัวเข่าเนี่ยเหล็กเส้นเนี่ยเสียบทะลุออกมาเลยเนี่ยฮะ
บวมเลยอ่ะนี่บวมเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เสียวไส้
คือ ตรงนี้ก็ต้องโทษทางโรงเรียน ว่า ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงนะครับคือถ้าสมมุติว่าน้องเขาเกิด ตกลงไปแล้วเหล็กมันเสียบเข้าหน้าอกมันไม่ได้ถากนะ มันเข้าหน้าอกเต็มๆเนี่ยโอ้โห
ก็เรียบร้อยสิฮะ
ยิ่งกว่านี้อีกนะฮะ นี่ฮะ
มี เรื่องราวทางการเมืองอีกเล็กน้อย
ครับ
ครับ
หรือว่าคุยช่วงหน้ากันแล้วกันถ้ามีเวลา
ช่วงเรื่องอะไร
เอาเรื่องนี้ดีกว่าเอาเรื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูโฉมหน้าของ คนที่เกิดวันที่30 กุมภาพันธ์
เฮ้ย
มีเหรอ
มีคนเกิดวันที่30 กุมภาพันธ์นะฮะเดี๋ยวกลับมาดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
ครับ
นะฮะนี่นะฮะช่วงหน้าครับเชิญฮะ